ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ บ้านโฟมที่ปากเกร็ดแล้วนะครับ ช่วงนี้ผมไม่แน่ใจพอดีว่า ไลฟ์บนเพจเนี่ยมันตั้งกล้องแนวนอนไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องเป็น แนวตั้งไปนะครับ แต่นี่ครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้างานนะครับ ก็เป็นการ เพิ่มเติมแล้วครับ นี่อุปกรณ์เพิ่มนี่ลวดกรงไก่สองม้วนนะครับ อันนี้เป็นบัวโฟม ปู Loft ใช้ที่นี่ด้วยเหรอ
ไม่รู้ครับ
เหรอ เอ๊ะเดี๋ยวต้องโทรหาพี่สันอีกทีหนึ่ง แต่เอ๊ะทั้งหมดลงนี่หมดนี่
ลงทั้งหมดเหรอ
หมดลงทั้งลังเลย <laughs> ยกไปทั้งลังเลย แล้วก็บัวนี่หมดนี่เลย ยกเว้นสีสองถัง นะครับ เห็นไหม ถามพี่สันอีกทีหนึ่งที่
ทั้งหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ นี่ครับรถบรรรถยนต์นั่งบรรทุก นี่เป็นบัวที่จะมาติดตกแต่งเพิ่ม นะครับ พี่สันทั้งหมดเอาลงนี้หมดเลยใช่ไหมปูนลงปูนล้ออะไรเงี้ย ใช่ใช่ คือทั้งรังเออทั้งกาวตะปูทั้งอะไรพวกนี้หมดเลยนะ โอเคโอเคได้ได้ได้ <laughs> โอเคขอบคุณครับผมครับครับสวัสดีครับ ลงหมดเลยลงหมดเลย ครบ ข้างล่างอ่ะ นะครับนี่นี่แหละครับหนุ่มๆที่ทำให้บ้านหลังนี้เสร็จลุล่วงอย่างรวดเร็วนะครับอันนี้เป็นในส่วนของ บ้านที่สร้างที่ปากเกร็ดนะครับที่เราอบรมกันเมื่อวันเสาร์ที่สิบแปดมกราคมนะครับตอนนี้วันนี้วันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับก็ภายนอกนี้ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ให้ดูภายนอกก่อนนะครับข้างบนนู้นก็ติดตั้ง ชนวนกันความร้อนแต่ว่ายังไม่ได้ติดตั้งฝ้านะครับแต่ทั้งหมดผนังภายนอกนี่ฉาบโดย สามหนุ่มสองสาวนะครับอยู่ที่นี่ นี่บัวหนักครับบัวหนักหนักมาก <laughs> บัวหนักมากนะครับยกทีหนึ่งหลายอันนะครับโอเค ครบ หมด อันนี้ไม่ต้อง ปุ๊บนี่โอเคโอเคโอเคไป อ่ะ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับ อ่ะ นี่นะครับเผื่อใครที่กำลังติดตามอยู่นี่คือบ้านที่สร้างด้วย อ่า นะครับนี่คือบ้านที่ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับข้างหลังผมเนี่ยคือบ้านที่สร้างด้วย อี พี เอส เอส นะครับเป็นบ้านระบบ อี พี เอส Tech นะครับขอบคุณทีมงานคุณคณากรนะครับที่สร้างอยู่บ้านหลังนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เรวัตเจ้าของบ้านนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราทุบผนังที่ท่านเห็นนะครับนี่คือแผงของที่เราทุบกัน วันที่อบรมนะครับตอนนี้ก็ตัดติดตั้งใหม่นะครับลองไปดูข้างในกันนะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกัน นี่คือ นี่คือชิ้นส่วนที่คงเหลืออยู่นะครับนี่ครับติดตั้ง ข้างนอกนั้นฉาบเสร็จหมดแล้วนะครับฝีมือเรียบกริบเลยนะครับ ข้างในนะครับตอนนี้ติดลวดกรงไก่แล้วก็เตรียมที่จะจะฉาบนะครับเดี๋ยวไปดูข้างบนนี่ระบบไฟฟ้านะครับเดินได้ตามเสร็จเรียบร้อยนะครับระบบไฟฟ้าปลั๊กจุดต่างๆนะครับนี่ขึ้นมาชั้นสองแล้วนะครับมาดูชั้นสองกันอ๋อข้างล่างยังไม่ฉาบแต่ตอนนี้ชั้นสองนี่ฉาบข้างในชั้นรอบแรกแล้วนะครับ นี่คือการฉาบ รอบแรกของชั้นสองนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรกลับนะพอดีผมไลฟ์สดอยู่ครับผม ครับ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  นี่นะครับ ตอนนี้เอ่อด้านนี้ฉาบ ชั้นที่หนึ่งนะครับอันนี้คือฉาบรอบที่สองแล้วนะครับแต่ละห้องอันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำนะครับก็เป็นผนัง เอ่อ อี พี เอส เหมือนกันนะครับนี่ขึ้นฉาบรอบที่หนึ่งนะครับฉาบติด ท่อนะครับเดินท่อติดฉาบนี่อุปกรณ์ในการปั่นเขา นะครับ นี่ฉาบรอบที่หนึ่งนะครับ นี่แหละครับครบถ้วนนะครับก็วันนี้ ไลฟ์สดช่วงสั้นๆให้ท่านได้เห็นว่านี่คือบ้านที่สร้างด้วย อี พี เอส เอส Tech นะครับขอบคุณทีมงานคุณคณากรพิสันนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าของบ้านพี่เรวัตนะครับที่ ใช้บริการการสร้างบ้านด้วยระบบ อี พี เอส เอส Tech นะครับบ้านเย็นแล้วก็แข็งแรงนะครับทุกส่วนของบ้านนั้นสามารถ ทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นผนังแล้วก็หลังคานะครับอย่างหลังคานี้นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นหลังคากันความร้อนติดตั้งโดยระบบ อี พี เอส เอส เสร็จเรียบร้อยนะครับเดินร้อยสายไฟนะครับก็เตรียมที่จะ ทำฝ้าในการทำงานกันต่อไปนะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับเรื่องบ้านเรื่องของการก่อสร้างนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมนะครับ โครงหลังคานะครับโครงหลังคาส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นสีน้ำตาลนะครับแต่ของการทำงานของคุณคุณคณากรนั้นนะครับเขาจะ ทาสีกันสนิมเสร็จนะครับก็คือการทาสีจริงนะครับเป็นสีน้ำมันสีน้ำเงินสีฟ้าสี เขียวแล้วแต่นะครับไม่ได้เป็นองค์ประกอบแต่ว่าก็จะใช้สีเพื่อการตรวจงานนั้นก็จะเห็นว่าทั้งหมดทาเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของโครงหลังคานะครับสีก็จะเป็นสีเดียวกันนะครับโครงสร้างเสานะครับที่ท่านเห็นตรงจุดทุกจุดนะครับเสานะครับอาเสนั้นจะอยู่บนเพลทเหล็กนะครับอยู่บนหัวเสาแล้วก็จะมีการเกลาหัวเสานะครับเพื่ออะไรครับเพื่อการเกลาหัวเสานั้นก็คือทำให้เพลทเหล็กกับเสานั้นนะครับมันจะรับน้ำหนักได้เต็มที่นะครับ ฉนวนข้างบนนั้นจริงๆมีการติดตั้งแผ่นสะท้อนความร้อนแต่เพื่อป้องกันการความร้อนนั้นเขาก็จะติดตั้งแผ่น อี พี เอส ด้านใต้ระหว่าง จันทันนะครับอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการกันความร้อนเข้ามาบ้านก็จะเย็นผนังนะครับก็การทำงานก็จะปกตินะครับเสาก็จะมีการจับเสียมแต่สิ่งหนึ่งในการทำผนังที่ได้ความเรียบนะครับนี่คือการทำงานที่ทีมงานเขาทำนะครับก็เป็นการจับปุ่มนะครับนี่คือการจับปุ่มเพื่อที่เพื่อให้การฉาบนะครับนั้นได้ได้แนวนะครับแต่ละจุดนะครับนี่ครับอย่างจุดนี้ก็จะมีเห็นไหมครับ นี่ครับนี่คือจุดที่จับปุ่มไว้นะครับแต่ละจุดของผนังนะครับเพราะการฉาบหรือการแต่งผิวของผนังนั้นก็จะได้ความเรียบความเนียนนะครับความสม่ำเสมอนะครับนี่ก็เป็นทริคไม่ใช่ว่าการทำแบบนี้นะครับทำเฉพาะบ้านก่ออิฐฉาบปูนนะครับ บ้านที่สร้างด้วยผนัง อี พี เอส Tech นั้นเขาก็ทำนะครับนี่คือปุ่มที่ถูกทำไว้นะครับในแต่ละจุดนะครับเพราะแต่ละปุ่มอาจจะหนาไม่เท่ากันนะครับเพราะอะไรเพราะว่าการจับปุ่มนั้นก็คือการจับเพื่อให้ผนังนั้นสม่ำเสมอเวลาฉาบนะครับแล้วก็เตียงสามเหลี่ยมมันก็จะอยู่ในระยะ ของแต่ละปุ่มนั้นพอดีนะครับเหมือนกับปุ่มด้านนี้นะครับเห็นไหมครับว่าปุ่มด้านนี้จะมีด้านบนนะครับแล้วก็มี ด้านล่างนะครับเพราะความยาวของสามเหลี่ยมนี่นะครับ ก็จะก็จะพอดีนะครับในการจับเห็นไหมครับอันนี้คือคือส่วนหนึ่งของการใช้งานหรือวิธีการในการ ทำงานของของทีมงานนะครับการทำงานของทีมงานไม่ก็ใช้งานคนไม่เยอะนะครับ นี่ครับนี่กำลังไล่ขึ้นฉาบรอบแรกนะครับ นี่จริงๆก็ใกล้เลิกงานแล้วนะครับผมก็เอาบัวเอาอุปกรณ์มาเสริมอ่านะครับก็นี่คือส่วนหนึ่งนะครับเป็นหลักๆนะครับร้อยท่อร้อยสายไฟเห็นไหมครับว่าสามารถเดินได้ตามปกตินะครับแล้วก็ฝังไปในผนังจากข้างบนไล่ลงมาจนถึงข้างล่างนะครับก็ฝังบล็อกร้อยท่อนะครับก็เป็นขั้นตอนในการทำงานที่ไม่ได้เปลี่ยนไปแต่การใช้ผนังนั้นเราใช้แผ่น อี พี เอส Tech นะครับในการทำเป็นระบบเพื่อความเย็นเพื่อความรวดเร็วผนังทั้งหมดนี้นะครับท่านท่านดูนะครับทั้งหมดนี้นะครับ กว้างหกกว้างหกเมตรนะครับลึกหกเมตรก็คือ กว้างยาวเท่ากันนะครับหกคูณหก หกคูณหกเมตรนั้นนะครับผนังนั้นสูงประมาณสามเมตรนะครับจากพื้นถึง ตัวอาเสนะครับก็ประมาณสามเมตร ใช้เวลาในการติดตั้งนี้นะครับประมาณสามวันนะครับติดตั้งทั้งหมดเนี่ยครับผนังที่อยู่ชั้นนี้นะครับก็ใช้ประมาณสามวันติดตั้งผนัง อี พี เอส เอส Tech เสร็จนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราอบรม กันเมื่อวันเสาร์ที่สิบแปด นะครับมกราคมวันนี้นะครับวัน ที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับก็มาดูนะครับว่า บ้านหลังนี้นะครับติดตั้งผนังเสร็จเรียบร้อยด้านนอกนั้นฉาบเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็เริ่มกระบวนการในการฉาบด้านในเรียบร้อยนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งของความรวดเร็วในการสร้างบ้านขอบคุณทีมงานคุณธนากรนะครับใครสนใจบ้านโฟมอบรมเราเปิดอบรมทุกเดือนนะครับในการอบรมทำบ้านโฟมนั้นเดือนละอย่างน้อยหนึ่งครั้งติดต่อมาที่เบอร์ผมได้ครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สามหรือ ไลน์ แอดสัญชัยนะครับแล้วก็ที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์ช่างรู้คู่บ้านนั้นเรามี อี พี เอส เอส Tech กาวน้ำยาอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับงานโฟมจำหน่ายรวมทั้งสีทาบ้านสีทาโฟมนะครับระบบกันซึมนะครับระบบซ่อมคานนะครับก็มีจำหน่ายที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์ช่างรู้คู่บ้าน ศูนย์ สอง ห้า สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม หรือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม หรือ ไลน์ แอดสัญชัยนะครับก็สามารถสอบถามกันได้ครับขอบคุณครับผม